ตาก่อนเลย
น่าเสียดายจัง น่าได้ไปทำบุญกว่าจะกลับ
ท้ายจะยิงสองเพื่อ
อืม
พ่อสมานมีธุระอะไรหรือเปล่า ฝากเรื่องไว้กับฉันก่อน
อืม
ไป มันเล็งไว้แล้วอยู่เยอะ
เอาละเอาละเอาละ โอ้ยตื่นเต้นแล้ว เหลือสี่อัน
รีบรีบ
หนึ่ง สอง
ขอบคุณท่านผู้ชมที่มาเยี่ยมชมช่องของเรา
สามสี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย งามไส้เหลืออยู่สองอัน
ไม่รอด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 
เหลือสองอันเอาไหนดีออมเอาไหนอ่ะไปยืนฝั่งนั้นเลย
อ่ะ
เลือกเอาไหน
เออ
อย่าเพิ่งยิงนะ
โอเคอันนี้
อันซ้ายนี่เหรอเอาไปยิงนอกเลย เลือกแล้วยิงนอกเลยเดี๋ยวพ่อยิงอันซ้ายนี้ เอาละคนละอันนะ เดี๋ยวพ่อยิงพ่อก่อนนะ อุ้ย
เย้ยหนูเลือกถูก